สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ทุกคน วันนี้ก็ มาเหมือนเดิมอีกแล้วตามเคยนะทุกคน เอาของ ของเซ่นไหว้ยายตานะคะ แต่ที่จริงรถก็ลงแล้วแหละมาเซ่นไหว้ทีหลังก็ได้ <laughs> คือแม่ลืม อีแม่ลืมนะคะ ซื้อแล้วก็เอาไว้ในตะกร้ารถนะคะ ก็อ่าอีพอเพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้กำลังจะไปเก็บข้าว ที่ตากนะคะ อีพอก็โทรมาว่า ให้เอาของมาให้แม่ออนที่นานะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นนา เราก็จะเรียกว่านายวันกันนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละเนาะ มาพามาดูคูโบต้าบ้าพลังนะคะ หลังจากที่ไปลุย ไปลุยนาลอกมานะคะ แล้วก็ มาจวดต่อประมาณเก้าไร่นะคะ ก็แต่คันใหญ่ลงไหนเราไม่รู้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะไปลงของพ่อต่อนะคะ จะไปลงของอีพอต่อ จะไปลงของพ่อนั่นเองนะคะ น่าจะค่ำๆนั่นก็ไม่แน่ใจนะว่าจะได้ลงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสุดจังหวะเพราะว่ามันฝนมันอะไรด้วยเนาะก็ อาจจะไม่ได้ลงพ่อเอายังไงได้ <laughs> เอาไปไหน เออเราขี่รถมาทางนี้ก็ง่ายดีเนาะ เราเดินออกมา เราจอดรถไว้นู่น แต่ก็ไม่ไกลนะทุกคน ไม่ได้ไกลอะไรเลย แต่แค่มันเป็นคลองอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันก็ พาไปดู เพราะ ลูกจะไปได้ยังไงเนี่ย อุ้ย หนึ่งสองสาม อันนี้มันเป็นสตึงนะคะทุกคน มันเป็นโอร มันเป็นโอร แม่ซื้อยังไงลืมเนี่ย
เอาจัดแค่แล้วยังไม่ได้ช้อนใจอ่ะ โทรศัพท์แม่น่ะไม่รู้เป็นไร
รถอยู่หน้ารถ
นั่นแหละ โทรศัพท์ไม่รู้เป็นไรแม่เดินโทรมามันค้างอยู่กดไม่ออก
เห็นแม่พูดประกาศว่าโทรมาก็ไม่มีใครรับแกว่ะ
นั่นแหละมันค้างมันค้างมันค้าง
ปิดเครื่องปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่
ปิดก็ปิดไม่ได้น่ะ
<laughs> ซื้อใหม่
เออปิดก็ปิดไม่ได้น่ะ
อันนี้เกือบเสร็จยัง
ฮะ
เกือบเสร็จยัง แค่นี้นะ
ทั้งหมดเลย
บอ
ใช่
กี่ไร่
เก้า
แล้วคันพี่นกไปไหน คันพี่นกไปไหน
ข้าวข้าวเป็นยังไง นี่แหละรถมันเข้ามาไม่ได้จะทำยังไงอ่ะ
เออ
รถที่จะขนข้าวมันเข้ามาไม่ได้
เข้ามาทางนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องอุ้มไปเทไกลอีกเนาะ
ถ้าตรงนี้ก็เกี่ยวแล้วเรายัง
มีแต่ต้องอุ้มไปเทแหละ
ฮะ
มีแต่ต้องอุ้มไปเท
เสียเวลาอีกเนาะ
นั่นแหละ
บอกยังไงอ่ะ
สร้อยเร็วแบะสร้อยอุ้ยดูน้ำเยอะมากเลยอะ จวดนะคะคูโบต้านะคะทุกคน คันเสียนกไปลงไหนไม่รู้นะคะ เพราะว่านาตรงนี้ต้นไม้มันเยอะนะคะ ทุกคนดูแต่ก็ไม่น่าจะเยอะเท่า <laughs> ไม่น่าจะเยอะเท่านาที่นันทำนะทุกคนนาที่นันทำเนี่ยโอ้คือสุดยอดเยอะสุดยอดแล้ว ก็ นานาตัวเองเนาะนาเจ้าของน่าจะได้เกี่ยววันที่สิบเก้านะคะ เห็นเจเนกว่านะ ก็คือถ้าสิบเก้ามันสุกพร้อมเขาก็คือจะเกี่ยวบริเวณนั้นหมดเลย นะคะ แต่ข้าวเขาข้างๆก็สุกแล้วแหละเออแต่ข้าวนั้นมันยังไม่สุก มันยังเขียวๆอยู่อ่ะ มันยังสุกยังไม่ได้เต็มที่นะคะ ก็อันนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปเกี่ยวของพ่อนันต่อหรือเปล่านะคะ เพราะว่า รถขนข้าวมันเข้ามาไม่ได้นะคะ ทุกคนมันต้องอุ้ม ไปเทนู่น เห็นแม่ว่ามันไม่มีทางเข้านะคะ มีแต่ต้องอุ้มไปเทแล้วก็คือถ้าอุ้มไปเทนี้มันก็เสียเวลานะคะ เสียเวลามาก เพราะว่ายังไงอะ เออเนาะรถเกี่ยวอะเนาะทุกคนนั่นแหละ มันเสียเวลาเนาะ แล้วก็ตรงนี้เก้าไร่นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะคะ ทุกคนก็ เออเกือบสี่โมงแล้วแหละ เดี๋ยวสี่โมงเราก็จะไปรับ ไอ ไปรับโยเกิร์ตกันนะคะ ทุกคนเพราะว่าเจโบไม่อยู่นะ เกิดอะไรขึ้นเสียนี้ ก็ระยะทางจากบ้านมานี่ก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่านันมาทางลัดไงนันมาทางทุ่งนาเนาะ ก็มันจะทะลุไปถึงบ้านมันเนี่ยออกไปนิดเดียวมันก็จะเป็นบ้านกันตรวจแล้วนะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละเนาะเส้นทางเส้นทางลัดนะคะ ก่อนนี้พามา ดูคูโบต้าบ้าพลังกันนะคะ ทุกคน ลุยจวดจวดวันนี้ก็เกี่ยวไปหยุดไปค่ะ เนื่องจากฝนตกนะคะ วันนี้เนาะ ฝนตก ดูพ่อแกก็ขยันเดินเก็บแบบนานาหนามันล้มแล้วมันก็ค่อมไอเนี่ยมันค่อมคันนาไหม หลายนามากเราจะแบบว่าเออไม่ไม่แน่ใจนะว่าตัวเองจะเดินเก็บหมดไหมเพราะว่ายี่สิบหกไร่นะคะทุกคนแม่ก็ไม่อยู่เนาะพ่อแกก็ น่าจะ สบจังหวะแกก็ตากข้าวเนาะ นั่นแหละแต่ถามว่าแกมาไหมแกก็มาอยู่นะคะแต่ว่าเออมันก็ยังแบบ มันเยอะอ่ะมันมันล้มเยอะมาก ข้าวนั่นอ่ะ อันนี้ถือว่าแบบมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ นั่นแหละเนาะ พามาดูนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปรับเด็กน้อยที่โรงเรียนกันก่อนนะคะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนก็ถ้ามีโอกาสออกมาข้างนอกแบบนี้นั้นก็จะได้ถ่ายนะคะก็คือส่วนมากก็ไม่ได้ออกมานะเพราะว่าก็ทำงานบ้านเป็นเออทำงานบ้านทำกับข้าวนะคะก็เลี้ยงลูกเนาะเออนั่นแหละ นะคะ ก็ โอเคนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน